วเด็กๆ กระดึบมาแล้วกระดึบกระดึบกระดึบมาแล้ว เข้าไหม
สไลด์
อันนาดาว่าเข้าไหม
เข้า เข้า ไม่เข้าแน่เลยอันไหนคิดว่าไม่เข้า เข้า อันไหนคิดว่าไม่เข้า
เอามาดูกันค่ะเข้าไม่เข้า
อันไหนคิดว่าไม่เข้านะ
เอาลุ้นกันค่ะเด็กๆ เย้เข้าไปแล้วค่ะ ได้แล้ว2 คะแนน
อันดาเชีย
อันดาชนะอุ้ยเขาจะเดาะบอลตั้งแต่ถังด้วยทุกคน
มายาได้ มายา
อุ้ย
ทำไม่หล่นหรอก มายาทำไม่หล่นหรอก
เก่งมากเลย
หล่นแน่นอนดูไม่หล่นเลย
อุ้ยหล่นไปแล้ว
ไปดูสิงโตทะเลกัน
ดูสิงโต ทะเลกัน
ดูสิงโตทะเลกันนะคะทุกคน
อันดาเอาหมวกใหม่มาด้วย
อุ้ยอันดาถอยหมวกมาใหม่ทุกคน อันนี้หมวกรูปอะไรคะ
สิงโต
สิงโต
มีแต่หน้า
อ๋อเป็นหัวสิงโตใช่ไหมคะ อันดาได้มาคนเดียวเหรอคะ
อันนาด้วย
อันนาก็ได้อุ้ยอันนาได้เป็นตัวมาเลยทุกคนนี่ตัวสิงโตนะคะ ทุกคน
ก็มีเขียนว่าซาฟารีเวิลด์นะคะ
ใช่ที่หมวกจะมีเขียนซาฟารีเวิลด์ด้วยนะคะทุกคน
ก็มีเขียน ของคิวก็มี
นี่ค่ะอีคิวเป็นรูปอะไรเอ่ย อีคิวเป็นตัวช้างนะคะ ทุกคน น่ารักมากนะคะ ทุกคนนี่พร้อมเราพร้อมแล้ว พร้อมยังคะ พร้อมแล้วอีคิวพร้อมยังครับ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะทุกคนไป นี่ทุกคนเรามาดูการแสดงสิงโตนะคะ อันนานาเห็นสิงโตทะเลไหมคะลูก
สิงโตทะเลเห็นสิ
นี่สิงโตทะเลกำลังทำอะไรรู้ไหมคะ
เล่นห่วง
ใช่เขากำลังเอาห่วงเข้าไปที่หัวนะคะเอาตบมือให้เขาหน่อยค่ะนี่ เห็นไหมครับเสียงคุณกระพือก็ตบมือให้เขานะคะทุกคน ใช่
นั่งแบบนี้แล้วเขาก็ตก
ใช่ค่ะ นี่ทุกคนมาดูเขาจะแสดงอะไรเตะ เก็บลูกฟุตบอลค่ะ
เขาฝึก
ใช่นี่เขาดำน้ำลงไปเก็บลูกฟุตบอลนี่ สิงโตทะเลเขามี
อันนี้คือลูกอะไรอ่ะวงลีลีอ่ะ
ลูกบอลค่ะ
แล้วทำไมมันเป็นวงลีอ่ะ
ใช่เหมือนไข่เลยนะคะทุกคน
ไข่หนึ่งใบ
ใช่ นี่อนนาเห็นไหมข้างๆเขาเป็นลูกบอลนะคะ นี่
บอลเหรอ
นี่นะคะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าสิงโตทะเลเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เด็กๆอันนารู้ไหมคะ
รู้
<laughs> รู้เพราะเขาบอกใช่ไหมคะ นี่และอันนาว่าสิงโตทะเลหน้าเหมือนสัตว์อะไรคะ
หน้าเหมือนสัตว์น้ำหน้าคล้ายสัตว์แมวน้ำ
ใช่เขาหน้าคล้ายๆแมวน้ำนะคะ แต่เขาไม่ใช่แมวน้ำนะคะ ทุกคน
เพราะว่าแมวน้ำไม่มีหูส่วนสิงโตทะเลมีหัว มีหู
ถูกต้องค่ะ แมวน้ำจะไม่มีหูนะเด็กๆแต่สิงโตทะเลจะมีหูนะคะ
ทำไมแมวน้ำถึงไม่มีหู ทำไมแมวน้ำถึงไม่มี
<laughs> มาไม่แน่ใจค่ะอันนารู้ไหมแมวน้ำเรียกอย่างว่าอะไรคะที่เราชอบกัน
อุ๋งอุ๋ง
อุ๋งอุ๋งถูกต้องค่ะ <laughs> น่ารักนะคะ
ไม่เหมือน
เขาจะคล้ายๆกันแต่เขาคนละพันธุ์นะคะ
แล้วป้าอานานาน
สิงโตทะเลก็คือสิงโตทะเลนะคะ แมวน้ำอุ๋งอุ๋งก็คือแมวน้ำอุ๋งอุ๋งนะคะเด็กๆ
อันดาจะเรียกมันไป
นี่นะคะ ต่อไปเขาจะมีการแสดงชูดบาสนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็จะให้มายาเป็นคนชูดบาสนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่ามายาจะชูดบาสลงไหมคะ
อันนาว่าลง
เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะทุกคน มาม่าก็ช่วยลุ้นนะคะ มาก็ว่าน่าจะทำได้นะคะ นี่ทุกคนเขาว่ายน้ำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ อุ้ย เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน
เหมือนปลาฉลามยักษ์
เหมือนปลาฉลามยักษ์เลยนะคะ ทุกคน
ปลาฉลาม
นี่มาแล้วมาแล้วนี่เขาเลี้ยงบาสมาแล้ว เด็กๆ กระดึบมาแล้วกระดึบกระดึบกระดึบมาแล้ว เข้าไหม
อะไร
อนาดาว่าเข้าไหม
เข้าเข้าเข้าไม่เข้าแน่เลยอันไหนคิดว่าไม่เข้าเข้าอันไหนคิดว่าไม่เข้า
เอามาดูกันค่ะเข้าไม่เข้า
อันไหนคิดว่าไม่เข้านะ
เอาลุ้นกันค่ะเด็ก
เข้า
ๆ เย้เข้าไปแล้วค่ะ ได้แล้ว2คะแนน เขาไม่ได้แข่งกันค่ะลูก เขามีทีมเดียวก็คือเขาชูตแล้วเขาก็ได้คะแนนนะคะ นี่นะคะ ส่วนทางด้านนี้เราก็กินไปด้วยดูสิงโตทะเลแสดงไปด้วยนะคะ สายไหมนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ขอกินมากกันนะงับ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  นี่นะคะ ทุกคนอร่อยมากๆนะคะ ฟินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการแสดงต่อค่ะทุกคน
ทำไมอะ
นี่ทางนี้น้องโบวี่เตะบอลเข้าโกไปแล้วนะคะ ทุกคน มัวแต่มองอันนาดากินสายไหมดูไม่ทันเลยนะคะ ทุกคน
มายาก็ยัง
นี่ตัวกลางชื่อโบวี่ค่ะ
เวลา
แล้วก็ตัวที่ชูบาสเมื่อกี้ชื่อน้องมายานะคะ ทุกคน
ผู้หญิงแน่เลยมายา
นี่นะคะ ทางนี้ก็ยังกินสายไหมก็ยังอร่อยอร่อยนะคะ ทุกคน
มายาชื่อเหมือนผู้หญิง
นี่นะคะ มายาจะเตะบอลก็เตะไปนะคะ เราก็กินสายไหมกันแบบ อร่อยอร่อยไม่สนใจมายาเลยนะคะ อร่อยไหมครับคิว
ตลกอะ
คนเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน
คนเป็น1,500 ล้านคน
คนเป็น5 ล้านคนอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่เรามาดูต่อค่ะทุกคน
1,500 ล้านคน
นี่เรามาดูเขาจะให้ สิงโตทะเลทำอะไร อ๋อรับจานทุกคน
ฟาน
จานค่ะลูกเห็นไหมที่เขาคาบอยู่อ่ะ
อ๋อจานไม่ใช่ฟานจ้ะ
เขาเรียกว่าจาน นี่เขาร่อนจานมาแล้วก็ให้โบวี่รับนะคะ
เขาเอา จานไปทิ้งเหรอ
ทุกคน นี่ต่อมาเขาจะมาระบำ
ถังขยะ
นี่อนานาเดี๋ยวดูนะคะเขาจะระบำ
ระบำไม่โบเว่นระบำ
ใช่เขาจะมาระบำโชว์นี่ทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ นี่มีโพสท่าด้วยอนานา นี่เขาเอามือสองข้าง
ท่าเหมือน
แล้วก็ยกขา
เขาท่าเหมือนโค้ง
ท่าเหมือนโค้ง ท่าเหมือนยิมนาสติกนะคะ นี่ทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ น่ารักไหมอนาดาน่ารักไหมคะ
แบบนี้
นี่ต่อไปอนาดาทายซิว่าเขาจะทำอะไรคะ
เล่นน้ำหรือเปล่า
นี่เขามีเครื่องอะไรด้วยเนี่ย
ไหนดูใกล้ๆสิ
ยกน้ำหนักค่ะทุกคนนี่
นี่ไง
นี่เธอ เขาชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะลูกอันนี้โบวี่คนนี้ชื่ออะไรนะ
มายา
มายา
เขายกได้ไงอ่ะเขาเป็นผู้หญิงนะ
<laughs> แข็งแรงมากเลยทุกคน
อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรอ่ะตัวที่สามชื่ออะไรอ่ะ
นั่นสิเดี๋ยวเราต้องฟังอีกทีนะคะเมื่อกี้เขาพูดมาก็จำไม่ได้นะคะ อ๋อเขาชื่อออดี้นะคะตัวนี้ค่ะที่เดินอยู่เนี่ย
ออดี้แล้วก็อะไรอีก
ออดี้โบวี่แล้วก็มายานะคะทุกคน
ดี้โบวี่มายา
ใช่
วี่โบวี่
นี่ไงเขาชื่ออันนาอันดาอีคิวค่ะคนละตัวพอดีเลย
ชอบตัวมายา อันนาชอบตัวโบวี่
อ๋องั้นก็ตัวออดี้ให้อีคิวไปนะคะ แบ่งกันคนละตัวนะคะอุ้ยทุกคนนี่เขาทำอะไรนี่เล่นฟุตบอลแล้วอันนาอันดาดูนี่
มายา
อุ้ยน่ารักมากเลยเก่งมากเลยนี่เขาเดาะบอลอันนาอันดา
เขามาเป็นผู้หญิงมันได้ด้วยเหรอ
นั่นนี่เก่งมากเลยเนาะ
ดอกบอลอันนั้นตัว
ใช่ทุกคนเขาเดาะบอลแล้ว
อันนั้นตัว เควินหรือมายาหรืออาร์ตี้
คนนี้ชื่อโบวี่นี่
โบ วี่เหรอ
โอ้ยโบวี่เก่งมากเลยทุกคนนี่
อันนี้ดอกบอลได้ด้วย
เดาะไม่หล่นด้วยนะคะทุกคน
อันได้ยังดอกได้สวยยังหล่นเลย
<laughs> อันดาบอกอันดายังเดาะไม่ได้เลยนะคะทุกคน
ต้องจับไว้ตลอดเหรอใช่ต้องจับไว้ตลอด
นี่ เขาเก่งมากเลยนะคะนี่เขาให้รางวัลด้วยนะคะให้
ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลง
ปลาค่ะอันนานามองเห็นชัดไหม
ได้ มันกินปลาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
มันให้อยู่รวมกับปลาตัวเล็กๆไหม
สิงโตทะเลกินปลานะคะ เขาก็จะกินปลาตัวเล็กที่อยู่ร่วมกับเขานะคะนี่เขาจะมาทำอะไรอันนานารู้ไหม
ก็อดแสดงกันพอดีถ้าหากว่า
นี่ฮุลาฮูปอันนานาเดาไม่เคยถูกนะคะ
ก็อดแสดงกันพอดีเพราะว่า ถ้ามีปลาเพราะว่า แมวน้ำก็จะลุยกินปลาหมดไม่มีใครแสดง
ใช่ถูกต้องค่ะอุ้ยเก่งมากเลยตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ตัวนี้ชื่อมายา
ไม่ใช่ออดี้ค่ะ
อ๋อ
มายาอยู่ด้านโน้นลูกตัวนี้ของ EQ นะคะที่เล่นฮูลาฮูปเมื่อกี้นะคะ
นี่ไงตัวมายา
นี่อุ้ยเล่นสองห่วงเลย
อ๋อที่เก่งจัง
อ้าว ใช่เก่งมากๆเลยนะคะทุกคน อ๋อเขาไม่ได้สองห่วงเขากระโดดลอดห่วงทุกคน
ถ้าเขาจุดไฟที่ห่วงน่าจะสนุกกว่านี้แล้วก็
เขาก็จะเผา แมวมาน้ำเอ้ยสิงโตทะเลมากกว่านะคะทุกคนมาเริ่มจำไม่ได้นะคะใครเป็นใครนะคะทุกคนตอนนี้
เขาก็ เขาสลับที่กันตลอด
ใช่ค่ะ นี่เดี๋ยวเขาจะมาลอดห่วงอีกทุกคนดูนะคะ
ต้องสีที่แตกต่างกันแล้วมองได้
นี่มาแล้วทุกคน
ตีลังกา
ตัวนี้ชื่อโบวี่นะคะ
ตีลังกาเมื่อกี้
ใช่ตีลังกาได้ด้วยนะคะทุกคน
หรือเปล่า
นี่ตีลังกาเสร็จเก็บห่วงกลับไปให้ด้วยนะคะทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ
เก็บห่วงเองได้เหรอ
ใช่ นี่เขาเล่นเสร็จแล้วเขาก็รู้จักเก็บนะคะ ไม่เหมือนอันดานายยังไม่ค่อยเก็บของเล่นเลยนะคะทุกคน
ใช่แล้วเราจะต้องเก่งกว่า
เอาตบมือให้หน่อยค่ะทุกคน น่ารักมากเลยนะคะทุกคน นี่อนาดาต่อไปเขาจะมาแสดงไต่ถังนะคะทุกคน
ตาย
เห็นไหมถังกลมๆเห็นไหมคะ
ล่วงแน่นอน
นี่เดี๋ยวเรามาดูมาเชียร์กันว่าเขาจะให้คนไหนเอ้ยให้ตัวไหนนะคะเป็นคนไต่ถัง
ไม่เชื่อ เขาจะไม่แบมือเหรอตัวที่อนาเชียนะ
นี่ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
มายา
มายา
อันดาเชีย
อันดาชื่ออุ้ยเขาจะเดาะบอลแล้วไต่ถังด้วยทุกคน
มายาได้ มายา
อุ้ย
ทำไม่หล่นหรอก มายาทำไม่หล่นหรอก
เก่งมากเลย
หล่นแน่นอนดู
ไม่หล่น อุ้ยหล่นไปแล้ว
ค่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลยทุกคน
อันดาชอบตัวนี้แหละ
อันดาชอบตัวมายาตัวนี้นะคะ
อันดาชอบโบวิน
อุ้ยแต่เขาเก่งมากเลยทั้งเดาะฟุตบอล
ตัวบ วินมันดูเก่ง
แล้วก็ไต่ถังไปด้วยนะคะ เก่งไหมลูก
แล้วตัวนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว
ตัวนี้ชื่อออดี้ของ EQ ออดี้
อ๋อดี
ใช่ค่ะ
อันดาชอบตัวมายา
นะคะ ตัวกลางก็คือโบวี่ของอันนา ทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะ
อันดาชอบตัวมายาเพราะมันเป็นผู้หญิงและเก่งด้วย
หนูรู้ได้ไงว่าเขาเป็นตัวผู้หญิง
เขาชื่อเหมือนผู้หญิง
เดี๋ยวนี้ออดี้ทำอะไรอะเด็กๆ
ออดี้ก็ชื่อเหมือนผู้ชาย
เดี๋ยวออดี้ไปเก็บลูกบาสให้นะคะทุกคน
ออดี้หนังหลอกอ๋อแค่แผล ว่าหนังหลอก
ออดี้เขายังเป็นตัวเล็กๆอยู่เลยนะคะทุกคน
แล้วโบวินโตยังเนี่ย
โบวี่ตัวใหญ่กว่าเห็นไหมคะ
แล้วโบวินเป็นผู้หญิงเหรอคะ
มายาก็ตัวใหญ่อยู่ นี่อันนาดาจับตาดูให้ดีๆ นี่มาแล้ว
มันจะกระโดดขึ้นเหรอ
นี่ขออีกรอบนึงมายาขออีกรอบนึงนะคะทุกคน มาแล้วได้ไหมรอบนี้ได้ไหมเด็กๆดู ได้ไหมคะอันนาได้ไหมคะลูก
ได้แน่นอน
ได้แน่ได้ไหมได้ไหมอุ้ยได้ด้วยทุกคน เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน
จับที่โต๊ะนักเรียน
อุ้ยเขาเก่งมากเลยนะคะทุกคนเขาสอบ
เขาไปที่โต๊ะนักเรียนแล้ว
ตัวนักเรียนไปโพสท่าหนึ่งทีด้วยนะคะ
โพท่าทำไมตอนเสร็จแล้วเขาถึงต้องโพท่าด้วยอะ
<laughs> เป็นท่าจบของเขานะคะ
ขนาดสองตัวนี้ยังตบมือให้อยู่เลย
ใช่ เก่งไหมคะ เขาเก่งมากเลยนะคะทุกคนสามารถเดาะบอลแล้วก็ไต่ถังไปด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เขาต้องฝึกมานานมากนะคะ ฉลาดมากทุกคน อุ้ยกระโดดตีลังกานาดา
ถ้าอยากได้เงินก็ต้องไปแบบนั้นแหละ
เขาจะเอาเงินไปทำอะไรคะลูก
เขาก็เอาไปซื้อขนมเขาก็เอาไปซื้ออาหารตัวปลา
นี่อันดานามาลุ้นกัน อันนี้สูงมากเลยนะคะ นี่นะคะ อันนาดามาลุ้นกันค่ะ อันนี้เขาให้ใครเล่นเอ่ย ให้ออดี้กับมายานะคะทุกคน
แข่งกันเหร
ให้โชว์ค่ะ เดี๋ยวเขาจะน่าจะต้องกระโดดเดาะฟุตบอลหรือเปล่านะคะ หนูว่าถึงไหมอันนาดาน่าถึงไหมอุ้ยถึง ถึงจริงๆด้วยทุกคน
ไม่ถึงหรอกตัว
โอ้ยเก่งมาก <laughs> นอนตบมือกันเลยนะคะทุกคน ดีใจมากๆเลยนะคะทุกคน
นอนตบมือเลยเหรอ
ใช่ น่ารักเนาะ น่ารักกว่าอันนาดาอีก
มันชอบตบมือหรือเปล่า
ใช่ ความจริงมันไม่ใช่มือของเขานะคะ ทุกคน มันคือปีกของเขานะคะ
มันไม่ใช่ปีกสิ
ครีบเหรอคะ
ใช่ปีกใช่ไหม
ใช่ <laughs> มันคือครีบเขานะคะทุกคน อุ้ยทุกคนโบวี่เดาะลูกบอลไปแล้วนะคะโอ้ยมองเกือบไม่ทันนะคะ ทุกคน
ตัวที่อันนาเลือกเดาะบอลด้วย
ใช่ เดาะทุกคนตัวเลยนะคะ อุ้ยตบมือใหญ่เลยนะคะ
ตบมือแบบเนี้ยตุ๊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 
นี่เขาก็มีรางวัลให้นะคะ ทุกคน
ปลาตัวเล็ก
นี่มาดูอีกรอบนึงอนาดามาดูอีกรอบนึงหนึ่งสองสามปุ๊บโอ้ยถึงด้วยทุกคน
ได้รางวัลเป็นปลาตัวเล็ก
ใช่ ได้รางวัลเป็นอาหารนะคะ ก็ได้เป็นปลา
ตัว
นี่ให้อนานาเห็นไหมเขาป้อนหลายตัวอยู่เหมือนกันนะคะ
มันไม่ตัว
ใช่เขาตัวใหญ่ไงคะ ก็เลยต้องกินอาหารเยอะๆ นี่ทุกคนเขาจะทำเป็นวงดนตรีนะคะ นี่เดี๋ยวจะมีการแสดงของสิงโตทะเลนะคะ เพลงสนุกมากเลยอนานาลุกขึ้นเต้นหน่อยค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาม่าจะส่งอนาดาลงไปเต้นแข่งกับสิงโตทะเลเอาไหมคะ นี่นะคะ น่ารักมากๆทุกคน
อยากขี่ลงน้
นะคะเขาบอกว่าสิงโตทะเลเป็นโคโยตี้ก็มานะคะทุกคน
ำอยากขี่สิงโตทะเลลงน้ำ
นี่ตัวนี้ตีกลองด้วยอ๋อนี่ตีกลองด้วยนาดา เห็นไหมคะ
มันชอบเกาะเลย
<laughs>
เป็นชอบเกาะ
ใช่เขาเหมือนรำระบำชาวเกาะนะคะ อุ้ยเพลงมันมากเลยนะคะ
เพราะ
ทุกคน
ว่าเขาอยู่ใต้น้ำ
เต้นมันมากเลยนะคะ ทุกคน อีคิวอยากลงไปเต้นด้วยใช่ไหมครับ ไปไหมครับ ลงไปเต้นไหมครับคิว อีคิวร้องอย่างเดียวนะคะ ไม่ลงนะคะ ทุกคน จบไปแล้วค่ะสำหรับการแสดงสิงโตทะเลนะคะ ทุกคน ช่วยกันตบมือให้สิงโตทะเลหน่อยนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนอยากให้เด็กๆมาเที่ยวนะคะ ที่ซาฟารีเวิลด์นะคะ
บ๊ายบาย